สบายดีพี่น้องเอฟซีเมื่อสุขทุกคนมื้อนี้เฮากะลงใส่บาทในมื้อวันชินและกะงานบุญพร้อมเราทุกคนในะมื้อวานนี่กะเป็นมื้อเฮ็ดบุญผ้าป้าและ,ะบุญข้าวจี้นะทุกคนมื้อน,นี้กะวนันศินเดินดับมื้ออื่นกะเดินซีเอามานะทุกคนเนาะเดินชีเล่านะมื้อนี้บัดนี้สะมีสิพาท,ทุกคนไปเลาะเบิง้งพี่น้องที่ลงมาวัดลงมาใส่บาตรในมื้อน,นี้นนะทุกคนเนาะคือว่าลงมาลายเติมนะนี่จะคือ ทางอันป้าเลี้ยงเอ้ยผู้มาเอ้ยสีลาป้าเติมเถอะน้องบ้านเฮาทุกคนทางป้าคงทางมีเฮาเนาะทั้งนาสาทั้งยาไม่หลายคนพี่น้องโลกมาวัดในมื้อนี้เนาะตอนนี้ก็คือยังคนยังนั่งห่างกันอยู่งนะทุกคนเพราะว่าคนยังท่านลงมาโฮมเนาะทุกคนคนที่อยู่ในหัวแจกแดงและกอยู่นั่งหอพระพุ่นเนาะคอยจ้งเพระท่านมาลังเขายังเพระท่านมานั่งเล่นกันนะทุกคนเนาะ พากันนั่งเป็นแถวอ้อมโฮแจกนะทุกคน,เ,นเกมเคิงใส่บาดไผ่มั่นมือนอ่อนี้เมื่อนี้ก็คือมีอันท่างหญ้ากู้เฮาใส่บาดก็มียูชาหกบ้าดนะทุกคนเกียับาดวันนี้เป็นวันทําบุญทําท่านนะทุกคนแล้วก็เลยมีพระและก็หญ้ากู้หลายองค์เลยเนะ Ong, งเงิ่อนไรน้องแท่งไบ้าเออเงินกีบไรอยากเงินบ้านไรมาเงินดูด้าไรเฮาแรงเราอยากขดได้ขาติมื่อตา,าไหวหลายเข้ามื่อแดงจะไม่ออกเด้เอได้ไปเรืบ้านลงมาเชื่อบาา้านนะอ้าตู้ <c oughs> ข้าวเรียมาเรียกมาเรียกมา,มาหน้หอาอันนี้ก็คือเครื่องใช้บ้านที่พี่น้องเฮาเกมโลกมากนะทุกคนเนาะ ทางนี้จะคือเจใหญ่าเนาะมีลุงอาแล้วก็ทางเอ้ยนุ๊กเป็นแพทย์เป็นหมอเนาะทุกคนแล้วก็ป้านวลนะเน,นาะเพก็นนั่งอยู่ใกล้ๆกันนี้เนาะทุกคนเนาะทางนี้กับทางฟีเฮาเนาะอ่่าาานี้ั ทางนี้แม้ทางพี่น้องบ้านดงกันคู่พี่น้องเพื่นทางเอาพ้าป่ามาทอดทางบ้านนาลอวเราแล้ทุกคนเนาะออทางไปแล้วกายลกคนลงมาลายอยู่นะทุกคนวันี้ทางคุณนางนั่งทางหัวแจกนี่กรเต็มเลยนะทุกคนทนครับเปิดเอกไปานรับภาาพืไปเาเขาเจ้ารวคือหรือยี่ขง้นไหลน้องตอไหลมากัมือเขาไหเขามื่อแรกมีอย่น้โนชุกรไ ทางนี้ก็คืออ้อชีพกับเอ้ปี้แล้วก็ลานน้อยฮะทุกคนลงมาเชื่อบา้านบปล่าหึได้เลาลงมาเชื่อบ้านนะ <c oughs> ทางลานนอกับขี้อายน้อยนึงเนาะพี่น้องเพื่อนเบาๆอย่างเลยเดี๋ยวเราไปเลาะต่อพี่น้องเนาะสภาพบรรยากาศในมืออันเฮ็ดบูญลงใส่บาท ของพี่น้องบ้านเฮากับประมาณนี้เลยนาะทุกคนเนาะทางนี้แม่นเอ้ยซวยกับเอ้ยอันน้อยเฮาทุกคนยิ้มสวยสวยยิ้มสวยสวย <c oughs> อันนี้ก็คือพี่น้องบ้านเฮาที่ลงมาใสาบ่บาตรในวันนี้เนาะทุกคนเนาะถือว่าหลายสมคน ม่ออมูอันนี้ทางป้าพุกเนาะพี่น้องโอ้ยเพิ่นอ,นะอันเบิ่งหน้าตาจักน้อยพี่น้องเข้ากองน้ำจากบาทเนาะสวยอยู่พ่นแบบแล้วก็มีท่าพ่อหน้าทุกคนนะเอากรอยู่กับนี่นี่แหละเนาะทุกคนเนาะทางนี้เพิ่นกำลังเบิง่งเติอนใส่บาทเพิ่นหน้าปาป้นมาละ ต่อมาก็เป็นซุ้ง่อของท่านทุกคนนะทุกคนก็พาก,กันเอาบาสแล้วก็เคเรื่องที่เอาลงมาใน่บาสนั้น่อขึ้นทั้งนึงโหเนาะทุกคนทั้งเห่ากับทั้งยาก่อขาดใน่ทั้งยากอาดคลิปเนีนะ่ยทุกคนเนาะมือนี้บบได้ถือขากล้องลงมาทุกคนอันนี้ก็คือเคองใส่บาสนะทุกคนเนาะมีเงินขานมแล้วก็น้ำแพ็คหนึ่ง นั่นของบีน้น,บน,บน,น,บนะทุกคนแล้วก็ของบี้กับของแกตอนนี้ก็ได้เลิมเกมปอนบ้าแล้วนะทุกคนเนาะตอนนี้ก็ได้เริ่มใส่บาาแล้วนะทุกคนทางอันพระเพื่อนย่างบินบาเมื่อน,นี้เนาะ

ตอนนี้ทางพี่น้องบ้านเฮาก็ได้ใส่บ้านเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคนเนาะแต่ละคนก็นแยกย้ายกันไปหาใส่ข้าวบูซาใส่บ้านสวรรค์แล้วก็สิ่งซี่เสี่ยงโด่งนะทุกคนเนาะทางนี้ก็พากันมาชเชียงซีกันหลายคนเลยนะทุกคนมันต็มเลยเนาะบกไปคุณผ่พาหามันมันเออน้า มีอายาจาเลพิ่นกันด้เรามากเพิอีกห้าพันทีต่อยอดนอกจะดะเดนจานึ่งสอามสานั่งยังนั่งลาวดีอ่านั่งลาวดีเพราะกับพีประจัยอยู่โอ้พันทีเด้อแล้วเด้อนสส ันน <com> MM ี <cción> <wh> <Luc> <adia> <Q> ้กระทั่งว่าเออน่าว่างเบเกอราะน้าย่อยมากก็ตอย่อยนําอาจารย์คูบาเลน่ข้าวบ้านี่มีปัจจัยยเสนีบเรื่องขอส่วนยงเด้อยาเด้อสาธุสาธุดีคนคุยอ้าวอันนี้ก็อาจัลลีพี่นี้ก็นอกมีปัจจัยอยเซนีบัน มาหอนี่คลิปวิดีโอนี้กับจบเพลงเท่เรานี้ไล้แล้ทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจงให้สามีฮ็ด <ไป S 1> คลิปต่อไปเด้อกราบขอบใจพี่น้องเมื่อูมทุกคนที่เป็นกำลังใจงให้สามีเนาะสามีสีตั้งใจให้ยูทูบต่อไปทุกคนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปเด้อบ๊ายบาย